สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จะเอาใจแฟนๆ Photoshop นะครับ วันนี้เราจะใช้โปรแกรม Photoshop ในการทำภาพให้ชัดในบางจุด ทำไมต้องพูดแบบนี้ เพราะว่าในบางครั้งนะครับ เวลาที่เราถ่ายภาพมาเนี่ย เราก็ต้องยอมรับเลยว่า ส่วนที่เราอยากจะให้ชัดเนี่ย บางครั้งก็ไม่ชัดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าภาพในส่วนที่เราต้องการให้ชัดแล้วไม่ชัดเนี่ย เราก็จะใช้เครื่องมือในการแก้ปัญหากันนะครับ ใน Photoshop นะครับ ก็จะมีเครื่องมือตัวนี้ครับ ชื่อว่า Sharpen Tool นะครับ ลองคลิกดูนะครับ ใน Sharpen Tool ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเมาส์ค้างเนี่ย เราจะเจอกับเครื่องมือ Blur Tool นะครับ แล้วก็ Smudge Tool ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหาไม่เจอนะ ให้ให้ลองเอาเมาส์มาคลิกค้างดูนะครับ แล้วพอเจอแล้วก็คลิกไปเลยครับ Sharpen Tool นะครับ หลักการใช้งานของ Sharpen Tool เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ เพียงแค่ไปคลิกเครื่องมือมา แล้วก็นำมาระบายในส่วนที่เราต้องการให้ชัด หลักการคือแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นรายละเอียดต่างๆว่าอ้าวแล้วเวลาที่เราจะใช้แบบละเอียดละเอียดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วภาพที่เราจะนำไปใช้เนี่ยมันมีคุณภาพจริงหรือเปล่า มันมีวิธีการยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันนะครับสำหรับวิธีการใช้งาน Sharpen Tool มีดังต่อไปนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากเครื่องมือที่มีชื่อว่า Zoom Tool นะครับ ก็คือเครื่องมือแว่นขยายนะครับ เรานำเมาส์มาคลิกตรงเครื่องมือแว่นขยายก่อนนะครับ เครื่องมือ Zoom Tool นี้จะมีความสำคัญกับการแต่งภาพในทุกๆเครื่องมือ นั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะไปใช้เครื่องมือใดก็ตามนำมาแต่งภาพเนี่ย เครื่องมือ Zoom Tool จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยเสมอ เพราะว่าเครื่องมือ Zoom Tool นะครับ มีหน้าที่ในการขยายภาพ แล้วก็มีหน้าที่ในการย่อภาพให้ได้ดั่งใจเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องใช้เครื่องมือ Zoom Tool นี้ให้คล่องซะก่อน หลักการใช้ไม่มีอะไรมาก แค่ไปคลิกที่เครื่องมือ Zoom Tool นะครับ แล้วสังเกตนะครับ มันก็จะมีแว่นขยายเมาส์ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นแว่นขยาย แล้วก็เป็นแว่นขยายบวกด้วย ถ้าหากว่าเป็นแว่นขยายบวกแบบนี้เวลาเราคลิกก็จะขยาย ทีนี้เวลาถ้าย่อจะต้องทำยังไง วิธีการคือให้กดปุ่ม alternate บนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ลองคลิกดู พอเรากด alternate เนี่ยสังเกตนะครับ เมาส์ก็จะกลายเป็นแว่นขยายเหมือนกัน แต่ว่าภายในแว่นขยายนั้นก็จะเป็นเครื่องหมายลบนะฮะ เวลาเราปล่อย alternate เมาส์ก็จะเป็นแว่นขยาย แต่ว่าข้างในก็คือเป็นเครื่องหมายบวก ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกคือคลิกหนึ่งครั้งภาพก็จะขยาย พอเรากด alternate ค้างไว้นะครับ ตอนนี้ก็ยังค้างอยู่นะครับ ในแว่นขยายก็จะเป็นเครื่องหมายลบใช่ไหมครับ เวลาเราคลิกเมาส์ปุ๊บ ภาพก็ถูกย่อ พอเราปล่อย alternate นะครับ ก็จะเป็นแว่นขยายเครื่องหมายบวกเหมือนเดิม แบบนี้พยายามใช้ให้คล่องนะครับ ถ้าใช้คล่องแล้วเนี่ย เวลาเราไปปรับแต่งภาพเนี่ย ก็จะทำงานได้อย่างราบรื่น แล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องรู้อีกหนึ่งส่วนก็คือว่ามันจะมีปุ่มที่ช่วยให้เราขยับภาพได้นะ สมมุติว่าผมขยายภาพขึ้นมาแบบนี้ แล้วผมต้องการขยับเขยื้อนภาพตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าผมจะต้องใช้ตัว scroll bar โทษที <laughs> นึกไม่ออก ผมจะต้องใช้ scroll bar นะครับ scroll bar แนวนอน แล้วก็ scroll bar แนวตั้งแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าสะดวกหรือเปล่าคำตอบคือไม่สะดวก เพราะฉะนั้นแล้วปุ่มบนคีย์บอร์ดอีกหนึ่งปุ่มที่จะเอามาช่วยนั่นก็คือปุ่ม Space Bar ก็คือปุ่มที่ยาวที่สุดบนคีย์บอร์ดนะครับ คลิกเมาส์ค้างเอาไว้นะครับ เออโทษทีครับ เอานิ้วกดปุ่ม Space Bar นะครับ ค้างไว้แล้วก็คลิกเมาส์ สังเกตนะ เมาส์จะกลายเป็นรูปมือแบบนี้นะครับ คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก เห็นไหมฮะ ในขณะนี้ก็ยังกด Space Bar ไว้นะ พร้อมกับคลิกเมาส์แล้วก็ลากด้วย พอลากได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว แล้วเราก็ปล่อยทั้งคู่เลยทั้ง Space Bar แล้วก็เมาส์นะครับ เพราะฉะนั้น Zoom Tool ตรงนี้ใช้ให้คล่องนะครับ เวลาเราแต่งภาพเนี่ยมันจะสะดวกมากเลย แต่ว่าถ้าใช้ไม่คล่องเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือมันจะเสียเวลามาก จะต้องใช้ scroll bar เข้ามาช่วยแบบนี้มันไม่สะดวก แต่ว่าถ้าเราใช้ space bar บนคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มยาวๆที่อยู่ทางด้านล่างเลยนะครับ คลิกเมาส์ค้างแล้วลากแบบนี้ก็จะช่วยให้การขยับภาพของเราเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Zoom Tool กับ Hotkey ต่างๆ ต้องใช้ให้ให้คล่องนะครับ จะทำให้เราแต่งภาพได้อย่างรวดเร็ว และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีใช้ขั้นต่อไปจะมีอะไรนะครับสำหรับ Sharpen Tool นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการใช้ Sharpen Tool กันต่อนะครับ ผมอยากจะขยายความอีกสักเล็กน้อยสำหรับท่านที่บางทีก็ยังไม่ค่อยเข้าใจวิธีการใช้งาน Photoshop สักเท่าไหร่ แล้วก็ยังไม่เข้าใจปุ่มต่างๆนะครับ บน Photoshop เนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มที่ใช้ร่วมนั่นก็คือเราอาจจะเรียกว่าปุ่ม Hotkey นะครับ ปุ่ม Alternate ที่ผมได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็คือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่ม Space Bar นะครับ ก็คือปุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่มีการพูดถึงปุ่ม Alternate ก็ให้นึกถึงปุ่มนี้ แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่มีการพูดถึง Space Bar ก็ให้นึกถึงปุ่มนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาไปทดลองทำด้วยตนเองแล้วเนี่ย ก็จะสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าบางทีต้องมานั่งนึกภาพว่ามันคืออะไรปุ่มไหนเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูการใช้ Sharpen Tool กันต่อนะครับ เล็กๆ น้อยๆ เก็บความรู้ไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่ได้ทำความรู้จักกับ Zoom Tool กันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รู้จัก Hotkey ต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาใช้ Sharpen Tool กันนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราควรที่จะขยายภาพนะครับ ให้มีมุมมองที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยจะง่ายขึ้น ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ สังเกตว่าบริเวณขอบแก้วเนี่ยเมื่อเราขยายขึ้นมาเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าขอบแก้วเนี่ยมีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ใหญ่เกินจริงด้วย คือมีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องทำแบบนี้ เพราะว่า เวลาเราใช้ Sharpen Tool แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับอ่ะผมไปคลิกเครื่องมือ Sharpen Tool มาแล้วก็ ให้สังเกตทางด้านบนนะ Option Bar มันก็จะเปลี่ยนแปลงไปยังคลิกไม่โดน Option Bar ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ก็จะไปเป็นของ Sharpen Tool นะครับ Option Bar ข้างบนเนี่ยไม่ต้องไปปรับค่าใดๆนะครับ ตัว Strength ตัวนี้นะครับก็คือ ถ้าเราไปปรับให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าเวลาเราลงน้ำหนักเข้าไปเยอะๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งคลิกผ่านๆเนี่ยเขาก็จะให้ผลที่ค่อนข้างเยอะ ผมยกตัวอย่างนะอ่ะสมมุติผมปรับ ขึ้นไปที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วไปลากเนี่ยผลที่ได้เนี่ยจะค่อนข้างเข้มนะครับ แล้วก็บางครั้งเข้มเกินไป เพราะฉะนั้น เราค่อยๆทำจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมปรับให้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาก่อนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือจะน้อยกว่านี้หรือจะมากกว่านี้อะไรก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าอย่าไปปรับมากจนเกินไปจนผลที่ได้เนี่ยมันเยอะจนเกินไป เพราะบางครั้งเนี่ยระบายหนึ่งครั้งเนี่ย มันมันให้ผลที่เยอะจนเกินไป แล้วเวลาเรา ต้องการย้อนกลับก็ต้องไปกด คอนโทรล แซด เพื่อยกเลิกแล้วก็ระบายใหม่ อะไรแบบนี้ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นสเกลที่ค่อนข้างหยาบนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับค่าต่ำๆไว้เนี่ยทำให้เราระบายซ้ำๆได้หลายครั้งเนี่ยจะดีกว่านะ ส่วน Protect Detail คลิกเอาไว้ ค่าอื่นๆไม่มีอะไรนะครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่าผมก็จะไม่ไปปรับค่าใดๆเลยบน Option Bar เอาเข้าจริงๆแล้วก็ ไม่ต้องการให้ปรับนะครับ ให้ให้ใช้ค่าแบบนี้ไปได้เลย เพราะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ หลังจากทราบรายละเอียดต่างๆภายใน Option Bar ของ Sharpen Tool ไปแล้วนะครับ เราจะมาเริ่มใช้ Sharpen Tool กันอย่างจริงจังกันต่อนะครับ เราทำการย่อภาพโดยการกด Alternate นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ ย่อนะ ย่อในที่นี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองให้มันเล็กลง เพื่อที่ว่าเราจะมาดูว่าลักษณะของภาพเป็นไง เพราะว่าเวลาซูมใหญ่ๆ แล้วบางครั้งเนี่ยไม่เข้าใจว่าจริงๆ แล้วภาพรวมของภาพคืออะไรนะครับ ถ้าจะดูภาพในมุมมองขนาดจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเมาส์ไปที่แว่นขยาย ไอคอนแว่นขยายตรงนี้ เราก็จะเห็นว่ามุมมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้นะครับ มุมมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบนี้ มีความ มีความชัดเท่านี้นะครับ อ่ะ กด Space Bar คลิกเมาส์ค้างแล้วลากเพื่อไปดูส่วนอื่นๆนะครับ ขอบของแก้วตรงนี้มีความคมชัดเท่านี้ เราก็ไปคลิกที่ Sharpen Tool นะครับ แล้วก็ปรับนะครับ หัวแปรงให้เล็กลง จะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวไซส์นะครับ หัวแปรงก็เล็กลง เอา เอาไปเทียบแล้วยังปรากฏว่ายังใหญ่กว่าขอบแก้ว ก็ต้องปรับอีกนะ แล้วก็ลองนำมาเทียบดู โอเค มาเทียบดูแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันพอดีพอดี เราอาจจะต้องไปปรับให้เล็กลงไปอีก อ่ะ ตอนนี้หัวแปรงก็เล็กลงแล้ว เราก็ลองระบายนะครับ โดยการคลิกเมาส์ค้างแล้วลาก คลิกเมาส์ค้างแล้วลาก ผ่านในส่วนที่เราต้องการให้เขาคมชัด ค่อยๆทำนะครับ ต้องบอกว่า Sharpen Tool ต้องค่อยๆทำ เพราะว่าถ้าหากว่าเขาให้ผลมากๆแล้วเนี่ย รายละเอียดของภาพมันจะเสียไป คือมันจะเป็นเม็ด noise เนี่ยผมระบายให้ดูนะ ผมระบายหนักๆให้ดูเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับ คือถามว่าภาพมันจะคมขึ้นมามากไหม คำตอบคือมันคมขึ้นมามาก แต่ว่าถ้าหากว่าเราระบายซ้ำๆเนี่ย มันจะเกิดรายละเอียดที่เกินจริงนะครับ จนเป็นดีเทลที่เสียไป เนื้อตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาใช้ Sharpen Tool ต้องค่อยๆใช้ ค่อยๆระบายทีละนิด ทีละนิด และดูผลที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำตอบว่าทำไมข้างบนไม่ต้องไปปรับอะไร เพราะว่าถ้าไปปรับเยอะเนี่ย เราคลิกหนึ่งครั้งบางทีมันได้เนื้อแบบนี้เลยไงฮะ ผมไม่ต้องการ เพราะว่าบางทีเราต้องการค่อยๆแก้ ค่อยๆปรับ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ตรงนี้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จะได้ค่อยๆระบายได้นะครับมาดูกันต่อนะครับผมขอกด คอนโทรล Z ก่อนนะครับ คอนโทรล Z เพื่อให้ค่าเดิมกลับคืนมานะครับ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำไปแล้วว่าเวลาระบายต้องค่อยๆระบายนะฮะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะปรับหัวแปรงตรงนี้อย่างรวดเร็ว มันจะมีปุ่มบอใบไม้กับลอลิงนะครับ ถ้าเรากดปุ่มลอลิง ย้ำๆนะครับ กดหนึ่งครั้งก็ขยายขึ้นมานิดนึง กดอีกหนึ่งครั้งก็ขยายมานิดนึง อันนี้กดได้เลย กดปล่อย กดปล่อยแบบนี้ ถ้ากดค้างมันก็วิ่งอย่างนี้เลยนะครับ อีกปุ่มหนึ่งคือบอใบไม้นะครับ กดหนึ่งครั้งก็ย่อ กดอีกครั้งก็ย่อลงมา กดค้างก็ย่อลงไปเร็ว เพราะฉะนั้นปรับหัวแปรงใช้บอใบไม้ลอลิง อันนี้ให้เข้าใจง่ายๆ ใช้คีย์บอร์ดภาษาไทยเนี่ยนะครับ แต่ว่า เวลาเราปรับเนี่ยให้สังเกตนิดนึงว่า แป้นคีย์บอร์ดตรงนี้เป็นเป็นภาษาอังกฤษนะก็จะได้ไม่มีปัญหาเผื่อๆเอาไว้ครับ ปรับได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจอยู่สองเรื่องก็คือว่าถ้าหากว่าเราจะใช้ hotkey นะครับ เราก็ต้องเข้าใจปุ่มอย่างที่ผมยกตัวอย่างรูปไป อ่ะ มาดูกันต่อครับ เราก็ทำการระบายลงไปในพื้นที่ที่เราต้องการให้เขาเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะอ่ะสมมติผมจะเอาตรงนี้ผมก็คลิกเมาส์ค้างแล้วลาก เอาตรงนี้ก็คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก ลองดูไปเรื่อยๆครับ ลองดูไปเรื่อยๆ ก็ระบายไป ดูว่า ภาพนั้นคมสมใจหรือยัง ถ้าภาพดูดีขึ้นแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องไปทำซ้ำที่เดิมนะครับ ลองไปตรงส่วนอื่นๆ แต่ก็อย่าให้ไปเกินส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการตรงไหนก็ระบายตรงนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับ ผมจึงต้องให้ขยายขึ้นมาที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ย เราทำงานเวลาเราระบายแล้วเนี่ย เราจะเห็น detail ต่างๆ ได้มากกว่าที่มุมมอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ดีแล้ว แต่เวลาเราไปดูที่มุมมอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะยังดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญนะ ก็ระบายไป ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ กด Space Bar คลิกเมาส์ค้างแล้วเลื่อน ระบายที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูแล้วว่า อ่ะ เขาคมขึ้น เขาคมขึ้น อ่ะ ก็ใช้ได้ก็ระบายไป แล้วก็ลองมา ดับเบิลคลิกที่แว่นขยายเพื่อไปดูที่มุมมอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าภาพยังดู อ่า ดูดีอยู่ไม่สูญเสียรายละเอียดไม่ได้มีเม็ด noise อะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือภาพรวมนะครับของการใช้ Sharpen Tool ในการทำภาพให้คมชัดในส่วนที่เราต้องการทำเฉพาะจุดได้เลย ไม่ต้องไปทำทั้งภาพนะครับ เครื่องมือนี้มีประโยชน์อย่างแน่นอนสำหรับคนที่ ทำสต็อกหรือว่าขายภาพออนไลน์นะครับ ตรงนี้ลองนำไปใช้ดู เพราะว่า เวลาที่ผมถ่ายภาพมาแล้วเกิดปัญหา ผมก็ใช้เครื่องมือนี้เข้ามาช่วย แล้วก็ภาพที่ส่งผ่าน ภาพที่ ทำด้วย Sharpen Tool เนี่ยก็ส่งผ่านนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าเวลาเราใช้อย่าให้ มันโอเวอร์จนเกินไปก็เท่านั้นแหละนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามนะครับ สามารถพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้คงลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ